โอเค สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb กันด้วยนะครับ วันนี้อ่ะ อยู่ใน Tales of Gaia นะครับกลับมาภูมิบ้าน ภูมิฐานบ้านเราแล้วกันนะครับTales of Gaia เซิร์ฟไทยนะครับ อ่ะวันนี้ เป็นคอนเทนต์ที่ผมติด ไว้หลายๆคนเลยนะครับ ก็คือคอนเทนต์วี สายฟรีนะครับ สายฟรี V0 นะครับ ผมคิดจะทำหลายครั้งแล้วแหละแต่ไม่ทำสักที ทีนี้ผมกดเติมแพ็ค ครั้งแรกไปนะครับ โดยใช้เงิน 10 บาทนะครับ ก็คือใช้10 บาท คือใช้เติมผ่าน True Wallet นะครับ 10 บาทเนาะ โอเค ก็เดี๋ยว คอนเทนต์นี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเรื่อยๆนะครับ เล่นยาวๆไปนะครับ ก็จะมีสลับไปเซิร์ฟจีนบ้างนะครับ แต่ว่าตัวละครนี้ก็จะเล่นเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้เล่นแค่ตัวละครเดียวเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะสลับจอไปให้ดูนะ เห็นไหม อันนี้จอหนึ่งครับ อันนี้ สังเกตหน้าโปรไฟล์นะ เห็นไหม เป็นรูปพี่โตะนะครับ โอเค แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นรูปพี่เกะนะครับ <laughs> เห็นไหม ผมเล่น3ตัวพร้อมกันนะครับ โอเค ส่วนตัวหลักผมจะเล่นตัวนี้เนาะ รูปของ ฮินาตะนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นเป็นตัวหลักนะครับ ก็เดี๋ยว ตัวรองมีทั้งหมด3ตัวเนาะ จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแบบ balance กันนะครับ พลัง เวลาไปลงดันลง อะไรทุกอย่างอะเอาลงบอสอะไรเงี้ย ผมจะพาไปลงทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยนะครับ ซึ่งผมเล่นอาชีพเดียวกันหมดนะครับ เอาอาชีพปืนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาได้ของที่มันเป็นอาชีพ swordsman หรือว่าเป็น ของ Dragon Knight นะครับ เราจะได้ไม่ต้อง กังวลว่าเราจะเอาใส่ก่อนหรือเปล่า เราจะต้องทำยังไงเอาไปขายหรือเปล่าเงี้ย ก็คือผสมเลยจบแบบง่ายๆนะครับ ผสมนะครับ ไม่ผสมก็เอาไปขายนะครับ ถ้าเกิดเรามีใส่แล้วแล้วก็ไปขายนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ใช่อ่านสิ ผมจะไม่เปิด VP เลยแล้วกันนะครับ ผมจะเล่นเป็นแบบ V0 เลยนะครับ เล่นโคตรทรมานตัวพูดตรงนะ <laughs> ทรมานตัวเองมากนะครับ เป็นการเล่นที่โคตรทรมานนะครับอ่ะเซิร์ฟนี้นะครับ636นะครับ เพิ่งเปิดมาได้เที่ยงคืนของเมื่อคืน เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้ผมอัดคลิปตอน 8 โมงเช้าของวันที่22 นะครับ 8 โมงเช้า 22 นะครับ ซึ่งผมก็เล่นมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วแหละ ปั้นมาชั่วโมงกว่า ก็คือแบบ พลาดไปนะครับ เพราะว่ามีเซิร์ฟมันเปิดตอนเที่ยงคืนใช่ป่ะ ถ้าใครมาเล่นตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนอ่ะ มันก็จะ พอมันวิ่ง quest เสร็จใช่ไหมมันลงดัน EP เสร็จมันจะได้ ลงดัน EP ใช่ไหมทีเนี้ยพอตี 5มันก็รีเว้ย พอตี 5มันก็รีไงตี 4ตี 5อ่ะตี 4อ่ะตี 5อ่ะมันรีใช่ป่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันตี 4ตี 5 มันก็เลยทำให้เราเสียสิทธิ์ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อันดับเลเวลนะครับ ผมอยู่อันดับที่ วันที่3วันนี้ถึงวันที่อะไร24 22 23มีเวลาอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่7นะครับ แล้วก็ตัวรองคืออันดับที่12 13นะครับ ตามมานะครับ ตอนนี้อันดับที่7นะ ไม่ได้เติมเติม10บาทแหละอ่ะอย่าบอกว่าไม่ได้เติมนะครับ เติม10บาท เนี่ยเติม10บาทจริงๆนะครับเนี่ยมีเพชร30เพชรนะครับ แล้วก็ได้จากตัวนี้มานะครับเนี่ยไหม เติม10บาทเนาะไม่ต้องอย่าไม่ต้องดราม่ากันว่าเอ้ยบอกสายฟรีไงก็เติม10บาท <laughs> เอาไงก็เติม10บาทแหละ ไม่ฟรีก็ได้อะไม่ใช่สายฟรีก็ได้อะ สาย10บาทแล้วกันนะ พูดใหม่แล้วกันขอโทษ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลงดัน EXP นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดเดี๋ยวจะลงดัน อุปกรณ์แล้วกันนะครับเราจะใช้ การเชิญนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงอีกตัวนึงมันดูโฆษณาอยู่ อีกตัวนึงมันดูโฆษณาได้เฉยเลย เอา VP หมดวันนี้ แป๊บนึงนะอีกตัวนึงมันดูโฆษณาเอา VP เพิ่มเวลา อีก5วิ โอเคนะครับ ก็ คอนเทนต์นี้จะทำนานแล้วแหละแต่ไม่ได้ทำสักทีนะครับไม่มีเวลาทำสักทีครับเนี่ยตอนนี้เริ่มว่างแล้วนะครับ งานก็ไม่ค่อยจุกจิกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็อ่ะเริ่มว่างมาทำแล้วนะครับ ก็ จะได้ชมกันแล้วนะครับ ทีนี้ ว่าเวลาเราจะเก็บ นู่นนี่นั่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้ได้เกือบทุกวันแล้วกันนะครับ ใช้คำว่าเกือบนะครับ บางวันอาจจะต้องทำงานกะดึกเงี้ยอาจจะไม่ได้มาทำนะครับ อาจจะเล่นแหละอาจจะเล่นนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เอามาคลิปมาลงให้ดูนะครับ เปิดตัวละครดูแล้วกัน อ่ะไอ้3คนพอนะครับ3คนทุกคน ก็ชื่อก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ตามมาได้นะ636นะครับ ใครเป็นสุลต่านสายทุ่มสายเทแล้วก็มานะครับมาให้หมดนะครับหยอกนะครับอย่ามาเลยนะครับอย่ามากดกูอีก ตอนแรกว่าจะ ไม่ลงคลิปก่อนอาจจะแบบตอนแรกว่าจะครบให้มันครบ7วันไปก่อนเงี้ย ทีนี้กลัวหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ลงคลิป ตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ยแล้วก็มีคำถามอีกนะ อาจจะมีคำถามมาเรื่อยๆนะว่าทำไมไม่ลงคลิปตั้งแต่เริ่มนะจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเอ้าไปอีกเลยละ ใช่ปะล่ะ มันก็จะมีคำถามประมาณนี้ขึ้นมานะครับก็เลยตัดสินใจ ทำคลิปลงตั้งแต่เริ่มเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่เริ่ม ทำทุกอย่าง ให้เพื่อนได้ติดตามกันแล้วกันนะครับ ไอของพวกนี้เราไม่ต้องขายเนาะไม่ต้องย่อยผู้ผิดไม่ต้องให้โพทอสกินเราเอามาใส่คังกิวเอาแต้มนะครับเอาไว้รอดึงของเนาะ
นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงจะผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น
บางทีเล่นหลายจอก็งงนะครับ
เมื่อไรจะส่งมาหา
<laughs> เอาตรง บางทีเล่นจอก็งง
เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านเหมือนจะกันดอกไม้เธอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากตอนเรายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงจะผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหา
โอเค ได้ของ2ดาวบ้างปะเนี่ย
แต่ตอนย้อน
ได้อยู่พอได้พอได้ โอเคสวยอยู่นะครับ
Yeah.
นี่ถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ สลับจออย่างเงี้ยไปมานะครับ
ริมหาดกันสองคนคืนนี้โอเคไหมใครคนไหนที่คิดจะได้ไม่ต้องมาแย่งผมเกทับจะไม่ให้คุณโซเซซัดผมประเคนรับแน่ใจได้เลยนะว่าอย่างนี้ผม
ส่วนเซิร์ฟจีนเนี่ยพยายาม
รับ
ผม
ชอบก้าวขาเพราะผมไม่ชอบก้าวหน้า
<laughs> คือต้องหา VPN มาเล่นเว้ยเอาตรง
ใครที่ไหนจะยุ่งมาเลยผมพร้อมห้าวมาก
เพื่อนๆต้องหา VPN มาเล่นไม่งั้น
อยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมพร้อมเข้าข้างผมไม่ชอบข้าวหลับก็เพราะผมรักเข้าฟ้าตัวใครบางคนที่จะเลื่อนไปจะเก็บตังค์หาเงินแล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานทำเพลงทำโน่นทำนี่ทำทั้งวัน
เล่นไม่ได้แน่นะครับ มัน กระตุก แหลกมากด้วยนะครับ โอเค ผม
all day ทำทุกอย่างที่มันมีตังค์จะซื้อเบนโกโก้ผมไม่รักเธอจะเลิกเรียนกี่โมงจะพาไปทะเลโซโซเซพากันมาอยู่ที่พัทยาเวลาดีๆก็อยากจะมีกับใครบางคนที่คอยห่วงใยกันอยู่เสมอ
บริจาคไปเดี๋ยวดูที่ตอนไหนใส่แล้วเพิ่มพลังเพิ่มบ้าง
ไม่ต้องพูดคำหวานใดๆให้ฉันได้ยิน เพียงต้องการให้เธอ นั่งเฉยๆ นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาให้เราไม่อยากจะเหงาก็ความไปถึงเธอ
นี่รอบที่เท่าไหร่รอบที่3แล้วก็อีกรอบหนึ่งเนาะ
แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น
มี2ดาวมาชิ้นหนึ่ง
เมื่อไรจะส่งมาหา
โอเค นี่ถ้ามาเล่นแต่เมื่อคืนน่าจะทันเขานะครับแต่มัน ผมนอนอะไรเมื่อคืน พอทำคลิปไอ้วิธีสมัครเซิร์ฟจีนเสร็จก็นอนเลยนะครับไม่ได้ เข้ามาเล่นเลย
พี่ แม่งมีคนถามผมว่าแรปไปแล้วแม่งได้อะไรขึ้นมาวะ
งั้นพวกเราเล่าให้แม่งฟังเลยดีไหม
เชี่ย
กูเริ่มจากเด็กบ้านๆแต่งกรตอนว่างๆต้องฝึกต้องฝ่าสนั่นไปถึงข้างล่างจนคนข้างๆบ้านต้องดุต้องด่าสันดานฮิปฮอปที่อยู่ในตัวมันห้ามยากเพราะมูศัตรูมันสั่งมันสอนให้รู้จักกูเพราะแรปพวกมึงเลยรู้จักกูเพราะแรปกูเลยต้องกัดฟันมันสอนให้กูรู้จักทำให้รู้จักขาวรู้จักดำหรือมึงไม่เคยรู้จักจำถ้าเกิดมึงไม่รู้จักฟังแล้วใครจะไปรู้กับมึงเพราะแรปเราเลยรู้จักกันมันทำให้กูรู้จัก
มาดูว่าสายฟรีเราจะไปได้ถึงไหนนะครับ มีปืนแล้ว 1,500 โอเค ตีเป็นเสื้อนะครับเดี๋ยวผมตีเป็นเสื้อ
อาจจะเป็นเพราะแรปที่ทำเราเจอกันขอบคุณทุกการเดิมพันระหว่างการเดินทางและอาจจะเป็นเพราะแรปเลยกล้าวางเดิมพันอุปสรรคมาที่พร้อมจะเมินที่ไปหาเป้าหมายกูพร้อมจะเบิร์นยางและมันคงแลกมันก็ไม่แต่ภาพมั้ง
ฮะ
หรือเป็นเพื่อนๆที่มาอยู่ข้างล่างนั้น
ฮะ
กูจับไม่ยืนแรป on the track KX ยังมาอยู่ข้างๆฉันอุทิศแม้กระทั่งชีวิตก็จะมา
จะให้กูบอกยังไงว่าเพราะอะไรที่เป็นเพราะแรป
คนที่จะวาด อาที่เรามาเจอกันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเพราะแรป
พลัง 500,000 <laughs> พลังจุดดุดมากเลย
ที่บ้านจะเป็นยังไงต้องสุขสบายให้ได้เพราะแรป
พลัง 500,000
จะเป็นยังไงถ้าไม่ให้
อันดับพลังอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ฆ่ากูให้ตายถ้าไม่ให้แรป
อยู่ที่ 15
เชียกูประกาศทุกที่กูไปแล้วไฟกูแรงมันกับไฟชักเก็ตแต่แบงแบงแบงจะเอาแบงพัดไปใส่ในแบงกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังยังไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแกแต่แรปทำแรปเป็นเพลงกันแพสแต่ไม่เค
เลเวลอยู่ที่ 7นะครับ มี2 ดาวในชิ้น อ่ะนี่ก็ใกล้ละกันละเทียบพลังได้ละ ไอเทียบเลเวลได้ละ
มิตรกับลมกด
อย่างน้อยก็เราก็ไม่หลุด top นะครับ
คิดทุกคนหมดพ่อแม่กูยิ้มภูมิใจให้กูแพ้ที่เป็นลมบนปกถ้าจบแบบนี้มีคนตกไม่อยากให้คิดว่าคงจบเพราะแรปทั้งคู่กูถวายชีวิตเพราะจะเนรมิตขึ้นมาบนบกแรปให้อะไรกูจะวัดไงให้มึงเดินมาทักทายจากระยะไกลกูไม่รู้ที่มึงทำแต่รู้ตัวในทุกวันเพราะเพลงแรปวันนี้สร้างความประทับใจกูไม่สนใครจะคำนับใครหรือว่าเป็นคนในวันหน้าใดแรปไม่ต้องการให้ชนะใครแต่ว่าแค่ตัวมึงเองต้องชนะ
<laughs> อย่างน้อยพยายามจะให้มันหลุด top แล้วกัน โอ้โหมี 626อ๋อ ไม่รู้อะเชิญได้ไหมอะ เชิญมั่วๆอ่ะ
จะให้กูบอก
ใจเยี่ย
เชิญมั่วคนเนี่ย
ยังไงว่าเพราะอะไรถึงเป็นเพราะแรป
ที่เรามาเจอกันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเพราะแรป
อ๋อเพศเดียวกันเว้ยเนอะ
และที่บ้านจะเป็นยังไงต้องสุขสบายให้ได้เพราะแรปมันจะเป็นยังไงจะไม่ใช่แรปกูให้ตายจะไม่ให้แรป
จะเป็นอะไรถ้าไม่ใช่แรปหากูให้ตายถ้าไม่แรปเยี่ย
เงสไลน์ โอเคก็ไอเทมประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้ไอเทม นะ ยังไม่ได้อัพไอแหวนแต่งงานยังไม่ได้อัพเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ครั้งก็ไม่มีอะไรนะครับ เพิ่งเริ่มใจเย็นๆนะนม พยายามอัพ balance นะครับ จะไปล่าบอสสักตัวกันนะ <laughs> ไหวปะเนี่ยบอสเนี่ย เวล200ไหวปะเนี่ยเอ้ยไหวตอนนี้ไหวเวล200ผมไปล่าบอสขั้น5ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเด็กไปช่วยด้วยนะครับ บอสขั้น5จะได้ตีเสร็จตายเร็ว ดูอีกทีอันดับอยู่ที่7นะครับอันนี้ที่7นะ เท่ากับคน นี้นะครับที่6นะครับชื่อว่าซอสนะครับ เดี๋ยวดูกันเขาอันดับพลังเท่าไหร่ ซอสนี่สายฟรีเหมือนกันหรือเปล่านะครับสายฟรีแหละไอ้สาย20 บาทเหมือนกันอ่ะ โอเคอันดับ10นะ อันดับกิวเราอยู่อันดับ4นะครับพยายามอย่าขึ้นไปเยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตีเวลาตีกิวเดี๋ยวผมจะตีกิว ในห้องเด็กนะครับ พยายามตีกิวในห้องเด็กเอา เราเป็นเจ้าของดอกเราเป็นเจ้าของดอกนะครับ เห็นไหมว่าถ้าเกิดเราตี3ตัวเอา3ตัวมาตีแป๊บเดียวบอสจะตายเร็วนะครับถ้าเกิดเอามาตีตัวเดียวอ่ะ กว่าจะว่าจะตายอ่ะโอ้โหพลังก็จะลด <laughs> อย่างน้อยมันก็ยังแบบแชร์ damage ให้กันได้นะครับ damage มันแชร์ให้กันได้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมไล่ดูแค่ตัวเดียวพอนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็คือเดี๋ยวล่าไปเรื่อยแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้พลังมันเยอะกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาล่าแบบล่าให้ดูจริงจังนะครับเพราะว่ามันต้องวิ่ง quest ต้องวิ่งนั่นวิ่งนี่หลายอย่างนะครับ คลิปมันจะยาวเกินไปไม่ใช่หรอก โอเคแล้วก็เก็บของไป เฮ้ย2ดาวเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่มี <laughs> ไม่เอ้ย อะไรวะ มัน จะเกลือเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมเอา ตัวเด็กปลุกบอสแล้วกันนะครับแป๊บนึง นี่ เอ้ย damage เราต้องเยอะกว่าสิ เดี๋ยวรอบนี้จะให้ตัวเด็กเก็บนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะกิ้งออกให้ตัวเด็กเก็บนะ รอบนี้ แต่ถ้าเดินดับปีกทำไมมาขึ้นกันไหมวะเฮ้ยเราต้องดูก่อนว่ามีปีกเปล่าเฮ้ย เผื่อดับปีกใครจะไปรู้ <laughs> เกมเขาจะเห็นแล้วเราเล่นสายฟรีแล้วแบบเอ้ยเอาให้มันหน่อยอะไรเงี้ยตัวนี้หลายทีเล่นไม่ได้ทีอะไรเงี้ย เฮ้ย ตัวนี้จะตายปะ เฮ้ยแต่จริงไม่น่าตายนะเพราะว่า เลเวลมัน โอ้ยตายแล้วหนึ่ง โอ้ยยัง เออ เฮ้ย โอเคไม่มี อะไรนะไม่มี สองไอไม่มีปีกก็เก็บไปเลยนะครับไม่มีปีกไม่มีสองดาวด้วยประเด็นอ่ะ หรือเชื่อ <laughs> ปีกไม่มีสองดาวไม่มีหา โอเคเดี๋ยวรอบอสเกิดแป๊บหนึ่งนะครับ2 นาทีเอาอันนี้ปลุกก็ได้ตอนนี้ปลุก ได้บอสได้ใบรีบอสมาฟรีนะ ดูโฆษณามาได้ฟรี ทรมานเกิน <laughs> เอาตัวเองมาทรมานเกิน เดี๋ยวทำนี้เลยช่วยเดี๋ยวชอบนี้เดี๋ยวรอบนี้จะใช้แผนเอาตัวเด็ก เสียแต้มล่าบอสนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวลักเก็บของเนาะ ใช้สูตร โอเค นี่เดินออกแล้ว โอเค ตัวหลักเดินออก โอเค มันหยุดตีแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวหลักวิ่งออกกัน ให้มี damage นะครับ เราลากมาไกล โอเค เราใช้ตัวเด็กตีนะทีนี้ เห็นไหมตัวเด็กอยู่ข้างหลังนะ หน้าจอเห็นปะ โอเค เดี๋ยวกิ้งออก โอเค เดี๋ยวเราให้ตัว โอเค ผมเอาตัวเด็กกิ้งออกนะ เดี๋ยวผมให้ตัวหลักรอเก็บนะครับ
นั่งชิลอยู่ริม
รอสักครู่ รอสักครู่
หาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
มีสีแดง 2 ชิ้นน่ะ เอ้ยชิ้นเดียว เอ้ย 2ชิ้น 2 ชิ้น น่าจะเป็น
ไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงก็ผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านเหมือนจะกันดอกไม้เพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากเธอมายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป
2 ดาวทั้ง 2ชิ้นเลยพอนะพอเดย โธ่ ไงล่ะ พูดไปเรื่อยนะครับ โอเคโอ้โห กำไปเลยดิ หา เฮ้ยเวลแซงว่ะ เวลที่6 เฉย นะครับ
I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไป
2ถึง 3 4ถึง10 ก็ได้อยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
แต่ได้ที่ 1ก็แบบ
ไอเราไม่อยากจะง้อข้อความไปถึงก็ผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น
ใช้มีเพชร 3,000 น่ะเหลือๆ เฮ้ยไม่แน่นะเว้ย
เมื่อไรจะส่งมาหา
2 คนนี้เอ้าแซงกันแล้ว
ย้อนปะตอนย้อน
เอาเรื่องวะ 2 คนนี้ แซงกันแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ นะ โอเคผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับให้หันมานี่ดิหันมานี่เดี๋ยวเอาตัวละครหันกัน นี่หันหลังให้เพื่อน ตอนไหนวะ
ผัดกันสองคนคืนนี้โอเคไหมใครคนไหนที่คิดจะได้ไม่ต้องมาแย่งผมเกทับจะไม่ให้คุณโซเซซัดผมประเคนรับคุณมั่นใจได้เลยนะเว้ยตอนนี้ผมพร้อมจะเทรับเป็นคนชอบก้าวขาแต่ผมไม่ชอบก้าวหน้า
โอเคเอา อ่ะโอเคนะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอัพ
ที่ไหน มากอยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมลองเข้าข้างผมไม่ชอบเข้าหลังเพราะผมรักเข้าฟ้าง
คลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับการ ทำ พลังนะครับทำ
จะไม่แย่ง
นู่นทำนี่ทำนั่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพยายามลงคลิปให้ทุกวันพยายามนะครับพยายามนะครับผมต้องใช้คำว่าพยายามนะครับเพราะว่าบางวันไม่ว่างลงนะครับบางวันก็ว่างบางวันก็ว่างไม่ว่างไม่ว่างนั่นแหละ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าจะพยายามทำให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าสายฟรีมันไปได้ถึงไหนนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MHUb กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้